โอ้ มันก็หาก็เริ่มขึ้น
ใช่มันเป็นจะได้ดอกกัน เห็ดยูคา
เคยกินอยู่ว่าเจ้าเนี่ย
เคยแต่มันอยู่น้ำดินมันอยู่เป็นจังได
อ้าว มันก็โผล่ขึ้นมา
บ่เบิ่งดอกมันดิ คิดว่าได้สามดอกมื้อเช้านี่
มันยังพอได้ขึ้นหลายมันขึ้นบลาบลาย ถ้ามันขึ้นหลายก็ต้อง
อันนี้มันเห็ดหยังซั่นน่ะ
เห็ดเมา กินบ่ได้ ถ้ามันขึ้นหลายเจ้าก็ต้องย่างไปไกลแล้ว บุดเดียวเต็มตะกร้าแล้ว มันหาก็เริ่มขึ้น ไม่ได้เจ้าย่างมาหา
เออกิดมันมาหา
เจ้าได้สักสอง
ก็ลือเราไก่มื้อเช้าก็บอกว่า หมีบอกไอ้เห็ดออกแล้วว่า
เจ้าก็ได้ 2 โลนะเมื่อวานนี้ก็ได้โลครึ่งโล ไปเบิ่งมะกรูดมะกรูดบ่มีก็เลยย่างเบิ่งเห็ดเอ้าเห็ดมันขึ้นแล้วตัวนี้กันเนาะ มันหาก็เริ่มขึ้นจิ้มเตี้ย เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือแล้วที่ไหนอะ
มันต้องแดดละอุละอุจักหน่อยเนาะ
โอ้ยบ่คือเห็ดโคนเนาะนี่
หัวมันดำ
บ่สังเกตเลยจ้างก็บ่เห็นที่กองยังย่างเลย
ไม่เห็นเนาะ
เออ
อันนี้เห็ดหยังซั่นขาวๆ
เห็ดมา ถ้าบ่สังเกตเลยบ่เห็นมันดอกมันน่ะใบมันดันใบไม้ขึ้นมา
ดอกมันดำเนาะ
เออ
เออมีมันตาดีอะ
เนี่ยมื้ออื่นมื้อฮือเนี่ยมันสิหลาย
นี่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 มี ข้างหน้านี่ นี่นี่ดอก เห็นไหมเนี่ย
มาได้ไหม
เอามา นี่ครับเห็ดยูคาครับเห็ดยูคา กินได้ครับ
ยายกองก็จะเหยียบอีกเลยเห็นบ่
นี่ครับเห็ดยูคา
โอ้ สังเกตเบิ่งดีๆตัว
เอาไปต้ม ลวกน้ำ
เนาะ <laughs> คุณจ้ะ นอกก็ตาดีแต่ละเนาะ
ดูมันดันใน กิ่งไม้มันขึ้นมา
มันต้องเบิ่ง
ค่อยๆเบิ่ง
กิดมันเดินไวเมื่อเช้าเนี่ยเดินฟวดฟวดฟวด
โอ้ยเห็ดมันก็หาก็ขึ้นกิมจิขึ้นมาย่างไวบ่ได้แล้ว
ย่างไว้มันบ่เห็นเลยเนาะ
บ่เห็นดอก
ถ้าเห็ดดอกใหญ่อะมันง่ายดอกใหญ่มันย่างฟวดฟวดมันก็เห็นอยู่
เอ๊ะทางนี้คือบ่มาเอาพี่ โอ้ย เมีย
ว่าก็ตาดีแท้
ว้าย มันโผล่ขึ้นมาขนาดนี้บ่เห็นจังเลย
อะไร
เนี่ย
เออมันโผล่ขึ้นมาใหญ่เนาะ
เออ ต้องค่อยๆเดิน
ขึ้นประหลาดประหลาดมันจะขึ้นหลาย
จะมาเบิ่งตอนมันเยอะๆเด้อโห เขาขายเขาซื้อกันโล200พุ่นน่ะเห็ดอันเนี้ย
เดี๋ยวนี้มันขายไม่ได้บ่คือภาคอีสานนะ มีคนมาซื้อวันนั้นเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้น่ะ แล้วคนเขาคนอีสาน ขายอยู่ตรงไหน แล้วอาจจะเขา4-5 โล
ป่าหาเห็ดครับเห็ดยูคาครับ มันกำลังขึ้นครับ
ย่างไว้จะไปโดนมันนอน
บ่ เดี๋ยวมันขึ้นบ่เยอะ ถ้ามันขึ้นหลายนี่โอ้ยเตะเอาแล้ว
ขึ้นหลายก็เลือกเอา เนี่ยก็เริ่มขึ้น
เฮ้ยเห็ดโคนมันออกเดือนไหนวะ มี
เห็ดเมษาน่ะ
หึ
เห็ดเมษาน่ะ
เนี่ย แล้วหน้าผากไปโดนยังอีก
โดนตีน
อืม
มันมีเงินใช้อยู่มันมีเงินใช้ที่มันจะมาเกลือที่เป็น มันได้ขึ้นหลัง
เนี่ยไปหาไปรอบนึงแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ มาไป2 โลแล้วเมื่อเช้า
อือฮึ คิดได้สามดอก
ต้องค่อยๆย่าง
นี่ครับเห็ดยูคาครับ แกงแซ่บครับแกงแซ่บ มันแกงรสชาติเป็นไงครับ
ผม
เห็ดกอเห็ดไข่เนาะ
อยากกินเห็ดอะไรนะ
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกอยากกินไข่มันก็จะ
สดน้ำโกโก้เลย
ไข่เห็ดละโงก เห็ดละโงกบ้านเฮาเนาะ โอ้ แล้วมันจ้างไม่ได้กินเลย
มันมีป่าแต่มันเป็นป่ายูคา มันต้องเป็นป่าคือแถวลานสัก
ก็ต้องเป็นป่าเหมือนบ้านเราเนาะเขาก็ว่าบ่มีน้ำมันเพื่ออีแจกไป
แจกไผ
ไปตัดไม้ยูคาขายปล่อยแม่มัน ได้มามันซื้อเหล้าแดกอีก
มึงนึงครับเป็นเลยรถแตก
หัดอันนั้น เป็นแล้ว
สตาร์ทเป็นยัง
เหรอ
อย่าให้มันสตาร์ทอันนั้นนะให้มัน
ใช้กำลัง
ให้มัน
เอาออกบ่ทันเลยแค่เหี่ยว
ให้มันแข็งแกร่งไว้ <laughs> เดี๋ยวแก้วเหี้ย
เดี๋ยวที่เฮีย
แข้วหน้าหายหมดแล้วนะ
ยายมูลเมียผู้ชายใกล้ยังแค่เฮีย
มันฟาดออก
เอาไว้
ดึงออกบ่ทัน
เอามือควงออกบ่ทัน
โอ้มันเดินเมื่อยมันก็เลยบอกว่าบ่มี
เออมันยังบ่ขึ้นหลายอาชีพกับวิพานย่าง ยายเขาอยากย่างก็เลยพายายย่าง
เอ้าเจ้าโตเก็บไว้คืออะไรค่ะ
โอ้ยเขาย่างประหลาดประหลาดเดี๋ยวเขาจะพาย่าง ไปเจอดอกนึงมันก็ดอกไง
เหรอ
อืม
เออ
เมื่อเช้าแกได้เยอะนะ
อืม
ตั้งขายได้ตั้ง100โลกว่าเนาะเกือบ2 โลนี่ แกได้เยอะ อย่างนี้
มันต้องเอากว่านี้แดดออกแล้วฮ้อนแล้วนี่มันสิออก อืม บ่มาเบิ่งมื้ออื่นเถอะบัดนี้ เห็ดยูคาครับป่าข้างบ้านครับ เดี๋ยวไปขุดปลวกต่อครับสิบ่แล้ว